ไม่มีอะไรครับ ช่วงนี้ก็มีคนบ่นเหลือเกินครับ ทำคลิปเมื่อไหร่จะได้ตังค์ ทำคลิปมาก็ยังไม่มีรายรับเข้ามาเลยครับ มีแต่รายจ่าย ก็อย่าว่ากันนะครับ คลิปอาจจะดูไม่หวือหวา เดี๋ยวถ้าวันไหนมันดังขึ้นมาแล้วครับ มันจะหวือหวาแน่นอน นี่ไม่มีอะไรครับ มาทานฝรั่งครับ อันนี้มาจากจังหวัดสุรินทร์ นะครับ ฝรั่งปลูกเองครับ รสชาติมันจะหวานๆ เปรี้ยวๆ ไม่เหมือนซื้อครับ รสชาติมันจะจืด น้ำจิ้มก็เป็นพริกเกลือ ถ่ายคลิปก็ยังรายได้ไม่เข้าเลย งานก็ไม่ค่อยจะมี ชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันต่อไปครับ อย่าไปคิดอะไรมากมาย ทานฝรั่งไปก่อน แล้วครับ